วันโกนผมเนี่ยหรือวันปลงผม คนไทยจะเรียกสั้นๆว่าวันโกนกันใช่ไหม ก็มาจากวันที่พระต้องโกนก่อนจะถึงวันพระ ปลงผมนะ คือพลังงานผีสูงเพราะว่า พลังของชีวิตเนี่ย เปลี่ยน นะครับ แล้วก็มี แรง ที่อะไรบางอย่างที่ทำให้ผีมีความเฮี้ยน นะครับเพิ่มขึ้น คือที่ผมได้ฟังเขาอธิบายคืออย่างที่บอกคือว่าวันพระเนี่ย พระก็สวดมนต์ทำบุญ ทำบุญใหญ่คนก็มาทำบุญกันเยอะ ผีพวกผีเนี่ยเขาได้รับส่วนบุญ พอเขาได้รับส่วนบุญปุ๊บดวงจิตวิญญาณเขาก็เหมือนมีความสุข ก็เหมือนคนน่ะ สมมุติคนกำลังเดือดร้อนใช่ไหม พอเอ้ยมีคนมาช่วย มีคนเอาข้าวของมาให้